สวัสดีครับ สบายขับขี่กับ ISUZU พาคุณผู้ชมมาตื่นตาตื่นใจในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ พร้อมยนตกรรมมากถึง สิบสี่ คันครับ เริ่มจาก The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection กับสีพิเศษ สีเทา Ayla Grey และยังมีสีขาวมุกให้เลือกอีกด้วยนะครับสำหรับภายในนั้นนะครับ โดดเด่นด้วยสีดำคมเข้มนะครับเต็มอารมณ์สปอร์ตทั้งแผงแดชบอร์ดสีดำตัดด้ายสีเงิน แต่งขอบด้วยเทาเมทัลลิก รวมทั้งแผงข้างประตู ตลอดจนเบาะหนัง Coolmax สีดำล้ำลึก นอกจากนั้นเรายังมี Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Magic Eye ระดับ Masterpiece สี่ ประตู พร้อมสีเทา Ayla Grey Opaque และกระจังหน้า Two Tone สุดเท่ และ Highlander รุ่น สี่ ประตูเกรด M เช่นกัน พิถีพิถันทุกองค์ประกอบ รวมทั้ง Isuzu D-Max Cab โฟร์ Isuzu X Series ก็มีมาให้ชมกันเต็มตา นอกจากดีไซน์สุดแจ่มมีเอกลักษณ์แล้ว ยังพรั่งพร้อมเทคโนโลยี พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษจากทุกดีลเลอร์ มาเลือกรถคันใหม่ของคุณกัน สวัสดีครับ